กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดียามแลงพี่น้อง อ้าโทสีเด่นขนาดบ้านยาดอนทาสีใหม่ กำลังสิไปหับ หมูน้อยพี่น้องเอ้ย เอ้ยใส่ซาเล้ง ใส่ซาเล้งพี่น้องเอ้ย
แปลงถ้าไม่แปลงซาเล้งเอามัดไม้มัดที่พี่ก็ได้อยู่แล้วนี่
ส วนข
พอนบ่รอด
มินสวนข
ย่างครับพอดีบูวิท แล้วเอาแบบนี้เนาะวะ
เล็กนั่นก็นักเลย
โอ้ยนักหลายกิโล
บ่ <laughs> กำลังจะไปหับหมูน้อยพี่น้องเอ้ย
ดูตูบไปน้ำ รถก็ได้ซึมอยู่ ไปดีพี่น้อง
ไป
ไปดีสมองสบอนพี่น้องเอ้ย
ไปทางไหนเดี๋ยวนี้
แล้วก็สิไปนำบ่
เออเพิ่นจะไปน้ำว่าซัด ไปไปครับ หมูน้อยเขาคอกก่อนพี่น้องเอ้ย
สมาชิกใหม่
สมาชิกใหม่เพิ่นโทรมาเช้านี่บ่
เออเราให้ร้อยโทรมาเพราะว่า
ไปพี่น้องพ่อกันอยู่บ้านเพิ่น
คอยรอนะมัน
ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย มาคนละทางกับ พ่อหนูน้อย พ่อหนูน้อยมาทางโค้งมาทางลาด เดี๋ยวพ่อนาบ่ลอยแม่นบ่นะ แม่นอยู่ <laughs>
มันหอด
เดินแขกเลยเดินหญ้าตัวนี้เนาะ หญ้าเสี่ยวหนูน้อย หญ้าน้องผึ้ง มาซื้อหมูน้อยอันที่เราจำเงินไว้หั่นแหละพี่น้องมาเอา มาหับ หญ้าหญ้าเสี่ยวหนูน้อย หญ้าของน้องผึ้ง เบรกบ่อยู่
ไอ้นายเสี่ยว อยากจะไปทางไหนเลยนายเสี่ยว
ไปไปเบิ่ง
เอามาไว้นี่แหละ
โอ้เพิ่นเอาออกจากแม่เลย
อ๋อ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ย้ายบ้านบ่
ร่องก็ดีกว่าอยู่กับแม่
ย้ายบ้านย้ายใหม่บ่
ใช่ละคนพุทธนะใช่ละ
อืม
บ่ต้องมีบ่ต้องมี อยู่ในแม่นะบ่เบ่งเขาทำ
ไปเด้อย้ายบ้านใหม่
แม่กินอาหารแล้วมันกิน
สองสี่หกแปดเก้า
อ๋อ
กินอาหารแก้งเบ่งลูกร่องอยู่
วันนี้ก็เจ็บขา
ต้องเกลียดถอกให้เบิดเลยเด้อเนี่ยมาถอกอยู่วันนึงนี่ก็ดี
อืมแม่พันล้าน
โอ้โห กินเก่งขนาดบ่เป็นไง
โอ้ยแต่เก่ามันเคยกินทำนี่ได้มันเลียหน่อยนึงก็เอาออกรถบัดนี้มันก็บ่เห็นกันใหญ่หยอด
หก โอ้ยหกตัวบ่ยะ
แต่มันเบ่งลูกร่องนี่มันกินแก้งอันนี้แล้วนี่นะ
เจ็ดโต
เจ็ดตัว
อืม
ตัวนึงน่ะได้หายแทง แต่ได้ตัวตัวขีดลังมาอยู่อันนี้ตัวคนไม้ตั้งแต่
ยืมของเขาได้นี่ก็ได้
ยืมย่างเขาจะเอามาพี่น้องบน บ้านเดียวกันนั่นแหละ
ว่าแล้วยืมไปยืมราคาเออจะเป็นหยัง เราไปเฮ็ดใจสำหรับใจหมูได้นี่เนาะ
แม่นของคำใหญ่ได้ของเบาตูนเนี่ย
นั่นแล้วแต่มา มันเฮ็ดอะไรสำหรับใจหมูมัน
อืม บ่รอดที่เนาะตัวนี้เนาะ
คือเจ้าว่ารอดบ่รอดนะจำนี่นะ
เอาคือจับแล้วว่าเดี๋ยวเจ้าสิขึ้น
ขึ้นแล้วนะคนนะ นะเราจะกินจับให้
ให้แล้วเจ้ากระลาดอยู่ลุ่ม
เออเอาสิขารับ ตัวน้อยนะปัญหาแล้วว่ะ
เอออยู่นะเกิดเกิดยันเหยียบขี่มัน
อุ้ยแล้ววะ
โอ้ยยันเหยียบขี่มันชาวบ้านแล้วพักกันพบกับตัวนี้นะเพื่อนมันเจ็บขาอยู่นี่นะ
เออบุฟเฟ่เขาได้เนาะเขาไล่ตูด
พอแล้วพอได้ตกเลย
เขาลุมเพิ่น
เฮ้ยปเจ็บขาแก
เออ
เต้นเขาอยู่ห้องนี้คุณคุณคุณ
จากตัวเฮ้ย
วันนั้น
<laughs> ครบเลย
แม่ก็ตื้นแต่เช้าเช้าเช้า
เฮ้ย
แม่ก็ตื้นแต่เช้า
จากตัวเฮ้ยของเจ้าน่ะ
ไล่เนาะ
ฮะ
ของเจ้าน่ะจากตัว
เอารถได้ทั้งนั้น
โดยโดยโดย
หนึ่ง ปันหนึ่ง
จับขามันรถขาหลังนะ
โอ้ยไปละ
จับขาหลังมันนะหิว
โดยโดยโดย มันจะเทิร์นเบิ่งน่าจะขึ้นอยู่นี่
เออที่ขึ้นนั้นภาคหนึ่งฮะ
อืม
แต่เนี่ยบอกเขามามันตื้นเขามานะ
อ่า
คือย่านห้อยอยู่
เข้าไปแล้ว
โอ้ชุดนี้นางงามมันร้อนอยู่
งามเนาะ
เฮ้ยหกหรือเจ็ดของเจ้าน่ะ
เจ็ดตัว
ในคืนหกซะ
ไผ
เตอเฮ้ย <laughs> จำมาหน่อย
ตื่นแต่เช้าจับกูเจ้านี่นะ
อืม
เข้ามาลูก
เดี๋ยวไว้ไว้เฮ้ยไว้ไว้
ตัวน้อยตัวบอกกงเนี่ย
ตุยแล้วตอนจับนะ
จะเอ๋ ไป
เจ็ดตัวไปเนาะเดี๋ยวตัวที่เจ็ด
ยาน้ำเชือกเก้าไว้ตรงอ่ะยาวแนวมัน
เนาะ
ยาวน้ำเชือกมาเก้าแล้ว
อ่ะไก่
เมดบ่พอใหญ่เลยนั่นไหน
ตลาดเย็ดโต
<laughs>
เดียวนั่น ได้อะไรกันได้
เดี๋ยวมันขึ้นในน้อยบัดจับตัวบักใหญ่
เฮ้ย
นำของด้วยเนี่ย
หาเบิ้ง
จับน้อยไหน ง่ายอี
สองสี่ ใช้น้องลูก
โอ้ก็แม่นเลย
เจ็ดเนาะ
ต้องไปจะได้กินน้ำกับปู
มีลวดมีเสือกด้วยว่าเขาเขาอยากมัดเลยนั่นนี่
เออจังหวะนี้
อยากมัดขางไว้ทั้ง
ลืมถือมา ตอนแรกก็
หกตัวนั้นตัวละพันแปด
ยังอยู่เจ็ดพันสาม
อีกตัวหนึ่งละพันหามันน้อยกว่าหมู
รวมเป็นเท่าไหร่ รวม
เด้อ คูณมันก่อนพี่น้องเอ้ย
เจ้ากับคูณหกโตก่อน
พันแปด
คูณหก
คูณหกตัว
จังมาคูณพันห้า
เท่ากับหมื่นแปดร้อย
โตตัวละพันแปดอะไรเว้ย
จังมาบวกปัน พันห้าบัดนี้
พันหา
บวกพัน ห้าร้อย
แล้วก็ลบห้าพัน
ทำไมตัวนั้นเขาว่ายังอยู่เจ็ดพันสามยังข้าง
หมื่นสองพันสามร้อยเนาะ
เออ
เอา
ลบห้า
ร้อยเนาะให้เจ้าเลยห้าพันหมื่นนะเนาะ
เออ
แม่นยังเจ็ดพันสามร้อย มันแพงไปแห้งบ่
โอ้มันจิตไฟลายห้อนจนว่า
เออมีดอกไผ่อุ่นอีก
เออมีนะ
มื้อนั้นเฮา
<laughs>
จำเงินเพิ่นไว้ห้าพันพี่น้องเอ้ย
เออ
ปกติเป็นหมื่นสองกับสามร้อย แม่นบ่
เออ กันยังอยู่เจ็ดพันสามร้อย
เจ็ดพันหนึ่งสองสาม พันสามร้อยพี่น้องเอ้ย
เออ
อืมจ่ายรัวๆเลยมื้อนี้ ถือเลขหมูพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่เพิ่นก็ถือเลขหมู
เรื่องหมูคำคูณคำคูณ
สาธุ
อื
คำหนา
คำ
ม
คูณหลัง
หน้าคุณหลัง
เราค่อยอุ่นมันแต่มันก็ไม่มีนั่นชะแนนน่ะชะแนนที่นั่นคือคือเตียงเขานี่นะให้มันนอนก่อน
อืม
โดยโดย
มันจะบ่เป็นนักว่าอย่างไรมันนอนดินแต่มันยังน้อยนะ
โอ้
นะเข้าใจเข้าใจติดแม่แม่แล้ว
นับเบิ่งก่อน
ตอนมือมาเอามันเราก็บ่ได้บอกแค่ว่าให้เฮ็ดห้านไว้นั้น
เนาะทำบ่เคย
เออแม่น ยายยายกินไปครับ เอาพูดอยู่หรอกมันงามก็ดอกกระเดือก
ไป จ้าตัวแล้วใหญ่บ้านบ้านนี้คำคูณคำคูณ
งามขนาดพี่น้องเอ้ย
พูดงามขนาดเนี่ย
บ่ไปแว่เบิ่งซุ่มนางบ่
ที่ได้แต่ว่ามัน
แม่บ่
หมูหัวเจ้า
ถามเราว่ามื้อใด
อืม สารไม่ใช่อีก
ฮะ
ห้องอัน
ใครเจ็ด
ไปทุ่ง
เออ
บ่ทันบ่ทันเอามือเดียวครับสิไปซ่องเบิ่ง
มันกินน้ำละ
ถามเบิ่ง เออเพิ่นมากินห้ำหรือยังอย่าว่าเฮา ก็มาตั้งแต่มื้อพุ่นแหละ
ไปพี่น้อง
ไปอัน ถามเพิ่นก่อน
ตัดผ่ามาอีกทีพี่น้องมาบอนหมูแม่ใหญ่เด้บอกเขามาจองลูกมันไว้ เพิ่นเอาออกมาคุณให้เราไปเบิ่งก่อน
มันตอนนั้นแล้วแหละที่ใหญ่กว่าเลยเด้ ไปที่น้อยกูนั่นดีนั่น
อ่ะไปจัดสร้างอะไร
บาดไปกินหัวหานมันกินหัวหานแต่ยังน้อยเลยให้กระเบงกวน ยังเคยมาถอกหัวหานสมบูรณ์เลย
ต่อราคา
โอ้ยกินดีขนาด
เขาก็รูดให้กันเนาะพันหกจ้ะ
โอ้ยเอาซ้ำกันแล้วตัวใหญ่ก็หลายเฮ้ย
บ่แล้วนี่เนาะลุงบ่ลดบ่ลด
เอาซ้ำนั่นแล้ว กู พ่อบ่จะขายซ้ำคนเป็นมึงบ่จะมาเอาเลย เออราคาหมูมันก็ขึ้นฮอดห้าสิบพันแล้วเขาเดี๋ยวนี้นะ
นี่นะ โอ้ย บ่ได้เลาะสองเลาะก็บ่รู้
ซ้ำนั่นแหละซ้ำกูห้องบ่ได้จะขายซ้ำจังวะ เออได้ใช้บลูกมึงเลยนี่
แม่นตัวนี้ บ่แม่น
โดย
คนนั้นลูกตะบน
เออ
หลานเจ้านั่นแหละ
ไปเด้อยายบ้าน
เชอรี่
ตัวไหนซื้อหลีซื้อหลีกัน
เชอรี่เบิดนี่แหละ
โอ้ ย
น้องเชอรี่
ซื้อหลีเบิด
สิบเจ็ดตัวพี่น้องอยู่เนี่ย
ซื้อหลีเบิด
อื่นมือจังมาเอา
มันง่ายไว้ไหน
เนี่ยนั่นบ่ลุง
โอ้ เขาเดียวนี่กูออกมาวันที่หกที่เจ็ดที่แปดที่เก้าพอดีเนาะ
เฮ้ยพ่อเจ้ามาเห็นตับ
ต่ำแล้วมัน
มันจังเย็น
มันต่ำแล้วมันค่าสูงก็ไม่ได้มันขึ้นมุ้งก็ไม่ได้
แบบยืนมุ้งเลยได้นี่เนาะ
นี่ครับ อันนี้คะแนนมันหาไม้มาใกล้ทำนึงก็มุ้งออกเลย
จองไว้พี่น้องเอ้
มุ้งมาได้
บ่ได้พ่ออัน
ยจำเงินไว้ห้าพันบาท
กระไดนี่นะนี่นะมันบ่
เออโอ้ย
สิบเจ็ดโตนี่นี่
ออกบ่
เดียวกันยังอันนั้น
อีกสองสามมื้อเพิ่นสิให้มาเอา
ทุกออกแล้วมันออกเนาะ
เออ
แต่ว่าเรามาเอาบอลเจ็ดโต
กินหัวอาหารดีคือยังนี่
บ่
โอ้ยมาถอกเขาเดียวกับเบิดนี่ เขาก็มาถอกเรื่องนี่เบิดอีกแล้วนี่นะ
<laughs>
ถึงว่าลุงว่ามื้อใด
เบิ่งเบิ่งกูไปเบิ่งหัวอาหารซะก่อน
อืม
มันเบิ่งหัวอาหารนี่กูขับไปซื้อมันก็เพิ่มขึ้นอีกแล้วเนาะ
ไม่ รถสอบหนึงบ่ลุง
โอ้ย
เออ ให้เพิ่นเบิ่งอาหารก่อน เห็นยังก็ปะ ท่านนี่บ่โทรให้เมื่อเอาเลย
กูยังบอกมึงไปซื้อหัวอาหารแล้วไว้
ออกลูกโบราณ
บ่อาหารไปของเจ้านี่บ่
โอ้แล้วใช่เบิร์ดเขาเรื่องระบาดเนี่ยมันเป็นหัวอาหารนมเลยนะ
บ่
มันออก มัน มันก็ต่างมันกินแล้วมัน มันก็สิเบ่งกูเก่าอันนี้มันเป็นหัวอาหารนมเลยนะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ญาติกัน
โอ้กินขนาดได้ข้าวเดียวเท่านั้นเบิดเบิด แต่มันเบ่งไว้ได้
เออ
มันจะเก็บท้องเก็บใส่นะผีมันก็ได้
เออ
นี่เด้มันเบ่งเลยได้กูออกมา
เจ้าอัน จะซักวัคซีนวัคซีนมันอยู่บ่เนี่ย
ยังไม่ทันได้ชักแล้ว
อืม
กูจะว่ากูว่าคันกูไปปักช่องกูซื้อมาซักอยู่ว่า ถ้ามึงเอาเมื่อกูก็จะบอกมึงว่ามึงซื้อมาซัก
บ่
ถ้ากูทำบริษัทเลยนะ
เออ
ซักกันไว้แล้วเทื่อก็ได้เนาะยัน
เออมันสุดสุดละจักโตเขาซัก
ชุดละโตชุดชุดละสิบโต
สุด สุดละสิบบ่
สองชุดกันเลยนะ
อ่าสองชุด
สิบเจ็ดตัวมันสองชุดมันก็เรือแล้ว
อืม
มันสิซื้อมาซักให้แม่มันก็ มันบ่ได้ไปปักช่องนี่ก็ตื่นมาแล้ว
ใช่ เยอะ
ง่าย
อ่า
มันย่อย ง่ายอยู่ก็ได้
เอ้าขาสี่ประงางมั้ง
กินหัวอาหารดีเด้อน้องน้อยๆนั่นตะกี้นี่น่ะตัวนี้น้อยๆเลยกูออกมาแต่แม่มันแบบนี้
เมื่อแล้วพี่น้องมาเนี่ย เนาะอะไรพี่น้อง จะไปปลาลุงกันสิ มาฮอดแล้ว
ใช่ไหม ขามาดูเลย
มาฮอดแล้วบ้านใหม่ เดี๋ยวเรายืนหลัดไว้บัดนี้
ตัวนี้ไงหรือตัวนี้ อะไรสี่ตัว
มาฮอดเกาะไปที่เรียบร้อยแล้ว ย้ายบ้านใหม่ คำคูณคำคูณแล้วบัดนี้ขอบจังไดก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกกำลังแรงใจฮะบ่กินน้ำเด้อบัดนี้ หาบ่กินเด้ หิวหาหมอกิน พอมินนี่ยังมาเอาอาหาร โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อ